มาแล้วค่ะ มาตอบคำถามคุณแม่ที่ถามเข้ามาถึงอาหารของคุณแม่ตั้งครรภ์ไตรมาสที่ 3 เดี๋ยวไปดูกันเลย ไตรมาส 3 ก็จะเป็นช่วงของการตั้งครรภ์ในเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 9 ค่ะ ก็เป็นไตรมาสสุดท้ายเตรียมคลอดแล้ว ในช่วงนี้คุณแม่จะต้องการสารอาหารที่ให้พลังงานอย่างครบถ้วนค่ะ เพื่อที่จะเตรียมร่างกายและก็สุขภาพของคุณแม่ให้พร้อมในวันที่จะต้องคลอดลูก แล้วก็ลดโอกาสแทรกซ้อนต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ข้าวสวย เน้นเป็นการทานข้าวสวย 3 มื้อในอาหารหลักได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ต้องการพลังงานอย่างมาก ไข่ต้มเพราะว่ามีโปรตีนสูงค่ะ จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการที่ดีให้กับทารกในครรภ์ของคุณแม่ด้วย น่องไก่ย่างก็จะเป็นทางเลือกนะคะสำหรับคุณแม่ที่ทานไข่จนเบื่อแล้วก็หันไปทานน่องไก่ย่างได้ค่ะ มีโปรตีนสูงเช่นเดียวกัน ไปดูกันดีกว่าว่าผลไม้คุณแม่ควรทานอะไรบ้าง แนะนำเป็นเงาะส้มเขียวหวานแล้วก็มังคุดค่ะ ผลไม้เหล่านี้อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็วิตามินสูงค่ะ ก็หามาทานได้เลยนะคะ ขอให้คลอดง่ายแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ